สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับโชคชัย Channel นะครับมื้อนี้มาตามแนวทางพ่อบุญถมคนฝันแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อบุญถมเล่าให้ สองห้าห้าสองนะครับ เข้าหาสองเต็มเต็มๆนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาตามต่อนะครับพ่อบุญถมฝันดีแล้วครับ พี่น้อง ไปรับไปส้มน้ำกันนะครับ เราสิเว้าจังใดเราฝันจังใดมาจังใดฟังนำกันได้ครับ พี่น้อง
หมื่นขาหดงัว
นั่น ฮะ
โอ
ขาหดงัวเลี้ยงค้น
ถ้าฮอดง่วงวะนี่
พ่อบุญถมมานั่งถ่ายแล้วบัน
บาดนี่ว่าแล้วว่าแล้ว
อืม ว่าท่านหอดมือไก่ปฏิมาก่อนแล้ววะนี่แม่
เอา
ว่าท่านได้ว่าจังไดเว้ย
มันมันต้องแอน มันต้องแอน
เต็มเลยนี่เจ็ดหมื่นมั้งหั่น
โอ้
ขางัวตัวนึงหมื่นห้า
โอ้
เลี้ยงคน
ขางัวเลย
ได้กินงัวเลย
ว่าได้กินเอามาพี่แล้วเฮ็ดไว้พี่ พูดหนึ่งพูดละพันเอามาไว้พี่เลยเฮ็ดให้เขาขั้นสมไว้
ห้าสองล้มงัวตัวหนึ่งติพ่อ
เออ
ป้าดอะ
ยังบอกว่าร่องมันสองห้าสองหกกลับเอาเด้อมีเท่านั้นกันเรียกไงว่าซั่นแต่ว่ามันมันเน้นเลขกับยาคู่คันมันถึงได้เป็นแสนเนี่ยเลขซุ่มสิบเอ็ด้
โอ
ซุ่มสิบเอ็ดซุ่มเจ็ดหนึ่งแล้วว่าเจ็ดหนึ่งมันเจ็ดมันตายมันสิมาสิบเอ็ดฟาดมันออกสองสองมันเรียกล่างมันถือตัวตัวร่อง
พ่อ เลขพ่อนี่ได้มาแตาใสพ่อ
ฝันเอาดิ
ฝันล้วนๆ
เออฝันล้วน
บู๊ย
มันขึ้นเนี่ยก็ฝันว่ามือมือวันที่สองหันเนี่ยมาแรงก่อนจะแกล้งก็ฝัน ฝันบัดนี้อยู่น้ำก้นก็ตีเลขต้นตัวกันฝันต่องวดนี่ว่าสนอก
อ๋อ
อืมตัวก็เลยว่าหกห้าศูนย์ว่าสนอกก็เขียนไว้เลย ตื่นขึ้นมาเขียนไว้เลย
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
โอ้
อืม
โอ้ฝันได้ต่องวดเลยบ่พ่อ
เออ ต่องวดเลยหกห้าศูนย์นั่นล่ะ
ฝันว่าจังใดก็พ่อ
ฝันว่าพี่ชายผู้หนึ่งหันผู้ชายผู้ใหญ่ก็มูออกไปก่อนบ้านนี้ ผู้ชายเท้าน้ำก้นบ้านนี้น้ำก้นหมูสุดท้ายตัวเลยว่าศูนย์มาน้ำก้น
ค่ะ
เออทุกบอกก่อนผู้ใหญ่ก็ต้องตีเป็นหกซะมันใหญ่ก็มูมันบ่ล่ะผู้กลางก็ตีเป็นห้าซะว่าสนอกเป็นศูนย์ว่าสนอกหกห้าศูนย์ว่าสนอกบอกไว้ไปบ้านใดเขาก็ถามนี่บัดน้ำมาเฮ็ดงานว่าสันบ่บอกจักเสียเลขบอกสิบเอ็ดบ้านดอนม่วงซื้อหมดทุกคนเลยมันกับสิบเจ็ดนี่นี่แหละตัวนี้ครับแต่ว่าตัวร่องบอกคนนี้แหละบอกหัวหน้าสออยู่ว่าสันดอกสองห้าสองหกกลับเอาเท่านั้นว่าสันดอกว่า
วันนี้ฝันต่องวดเลยเนาะพ่อเนาะ
เออต่องวดเลยเนี่ย
ฝันว่าจังไดก็พ่อเว้าความฝันสู่ฟังอีกรอบหนึงนะจ้ะ
ฝัน นอนนอดหกทุ่มตีหนึ่งนี่ละ ฝันมาเอ้า เจ้าจะไปใส่ไอ้เสียมมาสองเป็นเป็นพี่ตัวอยู่
ค่ะ
เกิดก้อนตัวเลยว่าตีหกซะ กูฝันตัวนี่ว่าสันเนาะ บัดเห็นลูกน้องมันน้ำก้นสองคนแต่ว่าคนสุดท้าย ลูกเลยว่าโอ้เอาคอยตีเจ้าเป็นหกเป็นหกเด้อเนาะไอ้นี่ก็เป็นห้าซะศูนย์ แม่นแล้วทิศพนะทางผู้ใหญ่ว่า แม่นแล้วก็ยังว่าสิจื้อไว้ยังว่าสิเมียขึ้นเขียนไว้เลยเท่านั้นแหละมือแรก
แล้ว
ต่องวด
พ่อนี่ถือคุงวดแม่นบ่พ่อ
ถือคู่งวด บ่หน่อยก็หลายฝันตัวได้จังก็ถือหลาย
ถือแม่งวดแล้วพ่อ
ฮะ
ถือแม่งวดแล้ว
ไว้บ่มันสิบเลยแล้วบ่
อุ
เรานับลงกันยังว่า
้ย
นับหลง
เลยนับหลงเลยพี่น้อง
เมื่อไปบวชพุ่นก็ถือสองแสนตัวกับหัวหน้าสออยู่วัดผู้แท่น
โอ
คุยกันอยู่หั่น
้ย
มื้องานบวช
เออมืองานบวชบุญบวชต่อ
เราบอกสาม
ถือก
ไปพ่อกัน
ตัวเนาะ
เออ
อืม
ถือกหลายคักก็คือจักแสนก็พ่อ
ทั้งสามปี นะ
ถือกถือกหลายคักๆนี่
นี่งวดไปบวชนั่นละถือ สองแสน
อู้อันนั้นคือหลายสุดแล้ว
เออ
แต่ว่า
งวดมามาถืออีกห้าหมื่น
ค่ะ
เขามาให้ เขาเก่งเขาต้มเลย
คือจนเจ้ามือเก่ง
เฮ้ย
บานนี้งวดที่ผ่านมาล่าสุดห้าสองนี่ได้เท่าไหร่ก็
เออ ห้าสองนี่ได้บ่หลายได้สามสี่หมื่นห้าหมื่นนี่ละ
แต่ว่ารวมงวดตัวหนึ่ง
ไล่หันไล่นี่แต่ว่ามันหลายคนเออเลยขางัว ตัวหนึ่งกิน
โอ้ย
เด็กจนได้ล้มหัว
โว้ย
เพราะว่ามันถือทุกงวดพ่อแล้วว่าแม่นบ่พ่อ
เออ
เล่าความฝันอีกนะนะครับ
เราความฝันติโอ้ยก็ความฝันกันเก่าหั่นล่ะเขาไปฝันกัน
ครับฝันว่า
พี่น้องผู้มาที่หลังว่า
ขอความฝัน
ฟังบ่ทันมาสั่นขอฟังอีกแน่ว่าซั่น
เออ ว่าฝัน ต้องวดมือแรกนั่นก็นี่ล่ะฝันว่าที่ใส่ผู้ใหญ่ก็มูออกก่อน บัดย่างมาน้ำก้นกันเรื่อยๆบัดเอ้า สิพากันไปใส่ไปทางนาน้องพอ ว่ามันนี่ ย่างมาเรื่อยบัดนี้เพิ่นเป็นคนบัดนี้ย่างมาบ่รุ่นบัดนี้ ห่วย คือมาน้ำกันจังซี่ว่าซั่นมันมาจังซี่เด้ว่าน้องว่าซั่น ว่าคันมาจังซี่ก็ มันเป็นศูนย์ซะว่าซั่นดอกมารุ่นหมู่ว่าซั่นดอกซุมบอกก่อนนี่เป็นพีนี่ตีเป็นหกซะ อืมผู้อยู่ ผู้อยู่น้ำก้นก็เป็นลูกน้องก็ตีเป็นห้าซะห้า หกห้าศูนย์ว่าซั่นดอก
ครับ
ครับคือว่าท่านเขียนไว้กดหุ่มเมียขึ้น
โอ้ในฝันน่ะนะ
อ่า
ป๊าดในฝันก็ตีเป็นเลข
โว้ยเขียนไว้เลยแล้วตื่นหุ่มเมียขึ้นมาแม่นกูฝันตัวนี้วะ
ป๊าด เออ
เป็นอีหลีเนาะ
เออ
พ่อถือมาที่ผ่านมาเนี่ยได้แต่นำความฝันบ่พ่อ
ไป ได้แต่น้ำความฝัน
ป๊าดพ่อบุญถมฝันแม่นอีหลีตัวนี้
ว่าเนี่ยคู่ เออเนี่ยคู่มันฝันว่าบ้านหลังที่เท่านั้นมันเท่าไหร่เขาก็บอกหมด
อืม
แล้วตัวก็เลยมาเน้นบาทนี่เน้นน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
หาแต่มันออกมันบ่ออกโดนเอาที่สิบเอ็ด เลยพากันซื้อมันมาออกสองสองกันได้ สิบเอ็ดมันบ่แม่นน้อยเด้ผู้ละแสนบ่เด้
นับบ่ได้เลยติ
นับบ่ได้เลย
ว่าถืกมาจักงวดแล้ว
หลง
ครับ
บ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยหั่นล่ะ
นับลง
เอารัฐบาลกันพ่อ
บาดนี้ตัวมักตัวชอบของพ่อนี่ที่ตัดออกมาแล้วสองตัวนี่มักตัวใดพ่อ
มักตัวใด
ครับ
มักห้าศูนย์พู้นแหล้ว
มักห้าศูนย์
อืม
ห้าศูนย์เนี่ยเอาหนักๆเลยบ่พ่อ
เฮ้ยหนักเติบเดียวตัวนี้
หนักเติบ
เพราะว่าเห็นตัวกับเต่าเด้เห็นกับตาเลย
โอ้โห
อืม
เห็นกับตา
หนักเติบนี่เท่าใดน้อหนักเติบ
เออ เมื่อนักเติบพอดีซื้อ
ข้านอ่อนพุ่นติพ่อ
พูดแล้วข้างอ่อนพูดแล้วมันไม่ได้หลายกว่าเก่า
เออ ข้านอ่อน
เห็นมันได้ฝากเพิ่นไว้เนี่ยจังน้อยธกส
โอ
อา
โอ้้
เพราะว่ามีทุนแล้วนะพ่อเนาะ
เคยถือ
เออฝากธกสไว้หลายแล้ว
เคยถือมาหลายแสนแล้วติบ่พ่อ
ถือมาห้อยมันนับบ่ครบยังว่าทั้งน้อยทั้งหลายนี่จื้อได้แต่สิบกว่างวดวะ
ครับ
ถือกัน
เบิ่งตัวเลขเด้ใส่เนาะตัวเลข
อ่ะพ่อ
เอายกให้แหน่พ่อบัดนี้
นี่เนาะ
นี่ละ
กันไว้ให้พ่อเขียนกันไว้เอฟ
เดี๋ยวเด้อพ่อบุญถมเอา
ซี พ่อนำพ่อ
เอาใส่หน้าเอิกเลยครับ
ที่
เออ
ไล่ไล่ครับไล่ไปจั่งซั่น
อืม เออเนี่ยละอันนิ่งๆไว้นี่แล้วพ่อ
ก่อนจ้ะ
ครับ
นิ่ง ๆ ค่ะ
ตัวมักตัวชอบตัวให้ไล่เนาะพ่อเนาะ
เออ
พ่อบุญถม
กินท่านน้ำคู่ว่าเอาหลอดไฟให้เฮามันติดศาลานั่นน่ะมันเอาเก่าตัวว่าซั่นบ่ได้ยากเลยเหรอว่าซั่น
อ่ะเป็นแนวทางความฝันนะคะของพ่อบุญถม
เออทางความฝันเออ
พ่อบุญถมนะครับ
ถือทุกงวด
เออถูกทุกงวด
ถือ ทุกงวดตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
ห้าศูนย์
หาศูนย์
เออ
ฝันตอนก่อนนะครับเนาะ
เออฝันต้องงวดนี่ละมักสิเล่นตัวนี้ละห้าศูนย์บักเล่าวมันออกศูนย์ห้าเด้เมื่อคืนว่านนี่มาต่อกันกับความฝันกูแต่นอว่าซั่นเด้อ
อืมเอา
เบิ่งแต่ว่าหาซีก็ยังนั่นเนาะหาซีผู้ใดก็บ่ซื้อนำ
เอา เอาว่างไว้
ตัวเลข
เชื่ออะไรครับพ่อ
ก่อนบัดนี้ที่บัดนี้สิมีแนวถามอยู่
ร้อย